อะหมดเพื่อจะทำให้ชีวิตเรา เดินไปอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ทำให้มะเร็งมันไม่โต
ครับ
นะครับ ก็เป็น
ว่างี้
นะ
อ๋อครับอย่างนี้ผมก็จะสั่งหนังสือมาอ่านดูตำรานั่นนะอาจารย์
สั่งมาอ่านก็ถูกแล้วครับแต่ต้องทำนะครับอ่านเฉยๆก็ไม่หายครับ
ครับ ครับผมครับครับนี่ผมก็หลีกเลี่ยงไอ้เลยหมดแรกพวกเนื้อสัตว์ก็ทานแต่เนื้อปลาอยู่เนี่ย
เนื้อปลาก็ไม่ให้ทานครับ
ไม่ทานเลยเหรอ
ไม่ครับเพราะว่า
เหรอ
มะเร็งมันใช้พวกนี้เจริญเติบโตทั้งนั้นเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้ก็ต้องมา คือมีหลายท่านนะครับมาแล้วบอก
ครับผม
อาแปะคนหนึ่งบอกโอ๊ยว่าตายดีกว่า <laughs> คือ พอบอกไม่ให้กินไอ้นู่นไม่ให้กินไอ้นี่แกบอกโอ้ ว่าตายดีกว่าอย่างนี้ครับ
ครับ ครับผม
มันก็ต้องว่ากันคุณภาพชีวิตต้องเดิน
ครับ
เสร็จแล้วถ้าหากจะขึ้นของเกอร์สันก็มีอันหนึ่งที่เป็นภาระเลย คือการจะต้องทำน้ำแยกกาก13แก้วดื่มทุกวัน
ครับ
ดื่มทุกวัน
น้ำ
วันละ
น้ำอ่ะ
น้ำแยกกาก13แก้วมันจะอยู่ในหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งนะฮะ
ครับครับ
พอ13แก้วแล้วท่านยังจะต้องทำสวนกาแฟเช้าเย็นอีก
ครับ
นะสวนกาแฟเช้าเย็น ถ้าทำได้อย่างนี้นะครับคนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอยู่กับเราหลายหลายท่านมาก
ครับ
ท่านก็ยังไปตีกอล์ฟไปเที่ยวต่างประเทศได้
ครับครับ
ก็อย่างนี้ครับถามว่ามะเร็งหายไหม พอตรวจเลือดทีไรก็หงุดหงิดกับผมทุกทีโอ้ค่ามะเร็งมันยังไม่ลงเลยมันไม่ลงสักทีเลยแต่ว่ามันไม่มี
ครับ
ไออาการที่ ปัสสาวะบ่อยอะไรต่ออะไรมันไม่มี ก็อยู่กับมันว่ามันเป็นเพื่อนเรา
ครับ
<laughs> ก็ต้องทำใจอย่างนี้ถ้าทำใจได้อย่างนี้ครับก็มะเร็งมันไม่ค่อยลุกลามไปไหนอ่ะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าหงุดหงิด มันก็จะลุกลามไป
เออ
วิธีของเราเนี่ยป้องป่วยนี่ส่วนมากคนไข้จะหงุดหงิดเรื่อง
ครับ
อยากจะกินแล้วไม่ให้กิน และไอ้ที่อยากจะกินก็เป็นมะเร็งมันอยากให้กินทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
จริงๆครับผมมีเลยนิทานเรื่องอะโวคาโดนี่เป็นตัวอย่างชัดเจนเลย
เออ เออ
เอาแปะท่านหนึ่งท่านไม่กินเลยท่านยังโอ้โห ยังเรียบร้อยเลย แล้ววันหนึ่งท่านมาหาผมท่านซื้อ
ครับ
เจ้าลูกเขียวๆเนี่ยมาฝากผมผมมองแล้วบอกเอาแปะทำอะไร อันนี้อร่อยมากอาหมอนะว่าซื้อมาให้ลือเลยอร่อยมากบอกแล้วอาแปะกินไหมกินอาแปะอันนี้เขาเรียกอะโวคาโดอาแปะเอ้ย ขนาดไม่รู้จักอะโวคาโดแต่เราห้ามกินอะโวคาโด แกยังไปชี้ซื้ออะโวคาโดมากินเลย
<laughs>
เห็นไหมมะเร็งมันเก่งมากมันเก่งมาก
ครับ
แล้ว คนไข้ที่เป็นมะเร็งได้กินอะโวคาโดจะอร่อยกว่าคนธรรมดาอีกหลายเท่าเลย
ครับ
สับปะรดนี่ถ้าได้กินกินเป็นลูกเลยครับ
อ๋อ
คนไข้มะเร็งนะได้กินสับปะรดนี่กินเป็นลูกเลยล่ะ
<laughs>
กินไม่เลิกสตรอเบอรี่นี่กินเป็นกิโล
โอ้
เพราะฉะนั้นพอห้ามเมื่อไหร่นะส่วนมากเขาก็จะมากระซิบโอ้โหก่อนมายังกินเลย เพราะว่ามะเร็งมันกินพวกนี้แล้วมันโตครับ
อ๋อแล้วพวกมะม่วงล่ะครับ
นะ
พวกมะม่วงเนี่ย
มะม่วงเราไม่ได้ห้ามนี่
อ๋อครับ
ใช่ไหมครับ ห้าม
ครับผม
ไม่ต้องถามอย่างอื่นถ้าอันไหนห้ามแปลว่าห้าม
ครับครับ
ถ้าไม่ได้ห้ามแปลว่ากินได้แต่ว่าพอมะม่วงก็ต้องมะม่วงสุกก็ต้องรู้ว่ามันหวานก็อย่าเยอะ
ครับ
นะครับ
ครับผม
ก็
อ๋องั้นเดี๋ยว
เรื่องที่หนึ่งไป
ทีนี้เดี๋ยว
ซื้อหนังสือก่อน แล้วก็
ครับครับ
เนื่องจากหนังสือมาเล่มหนาเฉพาะหน้าก็อ่านตั้งแต่หน้า62ไปก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ทำตามนั้นแล้วเสร็จแล้วค่อยๆมาอ่านหน้าหนึ่งไปเรื่อยๆนะ
ครับ เพราะแล้วผมโทรไปทีเรื่องหนังสือเนี่ยนะมันไม่ติด
นี่ตอนนี้
ไอ้ที่เบอร์ 02อะไรเนี่ยนะ
เสาร์อาทิตย์มันหยุดครับวันเสาร์หยุดครึ่งวันวันอาทิตย์ปิดตอนนี้โทรมีคนรับละ
อ๋อ ครับครับ
027358824 นะ
ครับครับครับ
ลองโทรไปคุยดูครับ
ครับผม
ครับ เอาอย่างนั้นนะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เห็นไหม วันนี้นะเขาบอกว่าพูดให้ชัดเจนแจ่มแจ้ง เจ้ามะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย มัน เป็นมะเร็งที่โตช้ามากมันบุกช้ามาก ตัวเลขของฝรั่งนะไม่ใช่ของประเทศไทยนะของฝรั่งเขาบอกว่า ปรากฏว่าผู้คนที่ พออายุมากๆแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย ส่วนมากเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากถ้าหลายเปอร์เซ็นต์เลยแต่ไม่เคยรักษาเลยแล้วก็ไม่เคยเดือดร้อนกับมันเลย เนี่ยอย่างเนี้ย ก็เป็นสิ่งที่เราเล่าให้กันฟังได้เนาะ ตอนนี้ รายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยท่านสามารถ โทรศัพท์มาคุยได้ที่ 029602133 029602134มาเล่าเรื่องท่านคึกฤทธิ์ของเราต่อท่านคึกฤทธิ์บอกว่า เมื่อรู้ตัวว่าแก่ผมก็ยอมรับว่าแก่ก็อยู่ไปตามเรื่องแบบคนแก่ ที่ไม่ตั้งกฎเกณฑ์ ไม่ใช่ไม่ตั้งกฎเกณฑ์กับตัวเองว่า จะไม่จู้จี้กับคนอื่นรวมทั้งตนเองด้วย จะไม่เรียกร้องอะไรจากคนอื่นไม่กะเกณฑ์ใครต้องมาสนใจหรือคอยมาเอาใจนะ เพราะกฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้แล้ว ที่ตั้งไว้กับตัวเองก็คือตนเองต้องปฏิบัติ อะไรอะไรต่อ อะไรอีกเยอะแยะ นะแล้วมีบางอย่างปฏิบัติไม่ได้เพราะแก่ไป มีเยอะแยะ ก็พออันไหนที่ปฏิบัติไม่ได้ก็ต้องไม่ต้องไปหงุดหงิดมัน ไปขมขื่นมัน ว่าโอ๊ยแก่แล้วเลยทำไม่ได้ เป็นต้นว่าจะขึ้นบันได6ชั้นมันขึ้นไม่ได้ก็อย่าไปขึ้นมัน นะครับ ก็มาอย่างนี้ ก็ หม่อมคึกฤทธิ์ก็บอกว่าผมจึงอยากเป็นคนแก่ที่อยู่อย่างสบายสบาย อยู่กับความแก่อย่างไม่ต้องกังวล ผมเป็นคนแก่ที่นุ่มนวลละมุนละไม เหมือนผลไม้ที่สุกอยู่คาต้น ผลไม้ที่สุกอยู่คาต้นก็จะหมดความกระด้าง แข็ง มุทะลุดุดันไอ้รสที่เคยเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวแล้วไม่ฝาดด้วย คือผลไม้ก็มันจะหวานไงสุกคาต้นหวาน ท่านก็ว่าท่านก็อยากเป็นของท่านอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันเป็นเรื่องที่เพื่อนเขาส่งมาให้ แต่อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ท่านเขียนตั้งแต่ตอนอายุท่าน74เชียวนะ แล้วก็มาตรงนี้ครับ กฎของการใช้ ชีวิตในวัยทองอย่างมีความสุข ข้อที่หนึ่งนะหนุ่มๆทั้งหลายจำไว้นะครับ เก็บ เงินไว้ให้ได้นะเพราะว่า พอแก่ตัวไปต้องอาศัยอยู่ในบ้านตัวเอง อย่างเป็นส่วนตัวและเป็นอิสระก็แปลว่าอะไรแปลว่าสมัยหนุ่มต้องเก็บเงินซื้อบ้านนะพอแก่ตัวแล้วจะได้อยู่ในบ้านของตัวเองอย่างมีความสุขและเป็นอิสระ ถ้าแก่ตัวแล้วต้องหาเงินจ่ายค่าเช่าบ้านนะไม่ใช่ความสุขนะ เป็นความทุกข์อย่างยิ่งเลยนะ สอง ก็ต้องมีเงินอยู่ในธนาคาร มีทรัพย์สมบัติที่เป็นของตัวเองนะ ไม่ใช่ไปกู้เขา ข้อสามอย่าไปหวังว่าลูกเต้าจะมาดูแลตอนแก่ ครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับผมขอเรียนถามคุณหมอนิดนึงไอ้ขมิ้นชันเนี่ยครับ
นะ
คือเราทานทุกวันเนี่ยมันไม่มีผลข้างเคียง
ขมิ้นชัน
หรืออันตรายเลยครับคือ
ไม่มีครับมันก็เหมือนกับข้าวอะครับ ข้าวที่เรากินนะครับ
อ๋อ
ก็
ผมทานมาเกือบปีแล้วนะแต่เล็กกลัวกลัว ว่าเอ๊ะมันทานมากเขาบอกไม่ดีเนี่ยชาวบ้านเขาว่างั้นนะพวกข้างบ้านผมเลยถามคุณหมอดีกว่าว่าขมิ้นชันนะเราทานบ่อยๆเป็น
ทานมากนี่หมายถึงอย่างนี้ครับหมายถึงว่าโอ้โห ทานใส่เยอะๆเลยขมิ้นนะใส่ในแกงใส่อะไรเยอะๆวันหนึ่งกินขมิ้นชันถ้าเอาแบบขององค์การไม่เกินวันละ8 เม็ดไม่มีปัญหาครับ
อ๋อทานเป็นปีได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ
ใช่ครับทานเป็น10 ปีก็ได้ครับ
โอ
คำถามนี้เหมือนกับคำถามว่าผมกินข้าวกล้องมา5
้
ปีแล้วยังกินต่อได้ไหม <laughs> อันเดียวกันครับ มันเป็นอาหาร
อ๋อ โทษอีกนิดนึงครับแต่ถ้าเกิดคนเป็นโรคไตนะฮะ
เป็นโรคไตทำไมครับ
มันเกี่ยวกัน อย่างไตเนี่ยไตไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเราไปกินขมิ้นชันเนี่ยมันไม่มีผลต่อไตใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีครับขอขอบพระคุณคุณหมอมากครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะแต่มีคนเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์เอาขมิ้นไปดองเหล้าอะไรนี่ไม่ได้นะครับ ตัวขมิ้นไม่มีพิษแต่ตัวเหล้ามีพิษต่อไตครับ
<laughs> โอ้ ครับครับขอบพระคุณคุณหมอมากครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับผม
ครับสวัสดี
คือหลังๆเนี่ยเจ้าขมิ้นชันมันเป็นดารา ก็มีอาจารย์เยอะแยะเลยผมก็ไม่รู้ท่านเอามาจากไหนนะ ผมก็ไปค้นค้นก็ยังหาไม่เห็นนะ กินขมิ้นชันต้องกินเวลา7 โมงเพื่อรักษาโรคนี้กิน8 โมงเพื่อรักษาโรคโน้น ตกลงการกินขมิ้นชันต้องกินตามนาฬิกาชีวิต อันนี้ผมหาตำราไม่เจอพอเวลาถามผมผมบอกผมไม่รู้เวลาคนถามก็จะโมโหผมอีกไม่รู้จริงๆครับ แต่ขมิ้นชันผมรู้ว่ามาใส่แกงใส่อะไรกินอร่อย ตัวมันเองขับลมแต่ถ้าหากไปเยอรมันน้ำมันเอาเลย ในขมิ้นชันมีสาร antioxidant มีสาร ที่สามารถทำลายเซลล์มะเร็งได้อะไรต่ออะไรโอ้เยอรมันเข้าไปไกล นะครับอันนั้นเราอย่าไป เราก็อ้างเขาแต่ว่าเราก็ไม่รู้แต่ว่าของเราประเทศไทย นักวิชาการในประเทศไทยนี่ที่ยอมรับขมิ้นชันก็คือเอามารักษาแผลในกระเพาะอาหาร ขนาดรับประทานรักษาแผลในกระเพาะอาหารรวมทั้งกรดไหลย้อนนะ2 เม็ด3 เวลาหลังอาหารและก่อนนอนวันหนึ่งก็8 เม็ด ถามว่ากินประจำประจำเป็นไรไหมก็ไม่น่าจะเป็นเพราะมันเป็นอาหารอยู่ในครัวบ้านเรา ใช่ไหมถ้าถามว่ากินขมิ้นชันนานๆแล้วเป็นไรไหมก็ต้องถามว่ากินข้าวกล้องนานๆเป็นไรไหมมันเป็นอาหารนะครับ ยังไงก็ตามถ้าจะไปกินทีละ10 เม็ด20 เม็ดมันคงมีเรื่องเหมือนกันนะเพราะมันเกิน ธรรมชาติให้กินนะ เสร็จแล้วระหว่างรอโทรศัพท์ผมพูดต่อเนาะ เขา หม่อมคึกฤทธิ์ก็บอกว่าอย่าหวังว่าลูกเต้าจะมาดูเราตอนแก่ ช่วงนี้ก็หาเพื่อน คบเพื่อนในคบทุกวัยเลยนะ อย่าไปคบแต่คนแก่ด้วยกันนะพากันแก่ง่อมไปใหญ่ พบได้ทุกวัย แล้วก็ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ต้องไปเปรียบเทียบเขา แล้วอย่าไปวุ่นวายกับชีวิตของลูก อย่าไปวุ่นวายกับชีวิตของลูก แล้วเดี๋ยวมันก็แก่เท่าเราเองแหละนะ อย่าเอาความชรามาเรียกร้องความ ความเห็นใจให้เคารพนับถือไม่ต้อง นะครับ ฟังเสียงคนอื่นได้นะครับฟังเสียงคนอื่นได้ แล้วต้องเอามาวิเคราะห์ดู นะ ว่าจะเชื่อถือได้ไหมแล้วจะทำตามหรือไม่ทำตามเป็นเรื่องของเรา อันนี้สำคัญครับอายุมากแล้วสวดมนต์มั่งก็ดีเนาะ สวดมนต์เป็นประจำนี่จะทำให้ใจสงบ แต่ว่าขออย่างเดียวสวดมนต์เสร็จ อย่าร้องขออะไรจากพระ นะ สวดมนต์เสร็จแล้วอย่าร้องขออะไรจากพระ แต่ว่า บุญจากการสวดมนต์จะอุทิศไปให้ใครๆได้แต่ว่าตัวเราเองอย่าไปขอ สวดมนต์เกือบตาย พระยังไม่ให้อีกหรืออย่างนี้ไม่เอานะครับ แล้วข้อที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้สูงอายุ ข้อนี้ครับสำคัญที่สุดคืออย่าเพิ่งตายนะครับ อายุมากๆเท่าไหร่ก็อย่าเพิ่งตายอยู่ก่อน อยู่ทำ10 ข้อให้ครบถ้วนนะมีบ้านเองมีเงินนะ อยู่กันอย่างมีความสุขเลยอย่างนี้ เห็นไหม ท่านคึกฤทธิ์ท่านว่าอันเนี้ยเข้าไปอยู่ในชมรมคนรักสุขภาพ79อคือข้อที่2เรื่องอารมณ์ คิดเชิงบวก ก็จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บไม่ค่อยถามหา ก็จะอยู่อย่างลื่นลม ลื่นลมไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเลยนะ เราลื่นลมด้วยตัวเราเองเราไม่ตั้ง กฎเงื่อนไขของเราแต่แน่นอนท่านหนุ่มสาวทั้งหลายครับ จะเป็นผู้สูงอายุให้ได้อย่างนี้มันมี2อันหนึ่ง ก่อนแก่ต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่ใช่ ทำงานงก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 พอแก่ตัวไปยังเช่าบ้านเขาอยู่อันนี้ไม่ได้นะครับ อันที่สอง ต้องมีเงินอยู่ในธนาคารที่เมื่อหมด คือหมดเวรหมดกรรมไม่ต้องทำงานนะ ต้องมีเงินใช้จ่ายได้ตลอด แล้วเป็นเงินของเราเอง ไม่ใช่ไปกู้เขามาอันเนี้ย จะมีได้เมื่อ ตอนทำงานตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว มีเงินเก็บบ้าง ผมชอบ เงินเก็บของวอร์เรน บัฟเฟตต์เศรษฐีของโลกนะนักเล่นหุ้น วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาสอนว่าอย่างนี้ครับ ต้องเก็บเงิน ต้องเก็บเงิน ที่หาได้